นี่พวกเทศแหล่เทศเสียงพวกกินลาบเลือดพวกนี้ลงนรกหมดนะ ตายแล้วพระพวกนี้จมในนรกจมในนรก ถ้าจะบอกว่าเป็นแสนปีขึ้นไปอย่างต่ำนะ หรือมากกว่านั้น เป็นล้านปีเป็นพุทธันดร พระกลุ่มนี้ จึงจะออกจากนรก มหานรกขุมใหญ่ๆ8ขุมแล้วก็เป็นอะไรล่ะเป็นบริวารของนรกอีกรวมแล้วก็400กว่าขุม ลองคิดดูเนี่ยกว่าที่จะหลุดออกมาจาก นรกแต่ละขุมแต่ละขุมลำบากนะ นั่นน่ะ ก็ดูที่พระเราเนี่ย โอ้ลองโอดโอยโหยหวนในนรก อุบาสกอุบาสิกาก็เช่นเดียวกัน นั่นแหละอ้าวก็พระต้องการลาบเลือดอุบาสกอุบาสิกาก็เอาไปให้ มันก็เป็นกรรมด้วยกันดิใช่ไหมล่ะมันก็เสมอกันดิ นั่นแหละบาปก็บาปเสมอกันดิ หรือว่า พระบาปกว่านะเพราะว่าเป็นพระเป็นสมณะแล้วไม่ได้อยู่ในคุณศีลคุณธรรม เอาช่วงตีสองตีสามไปแล้วถ้ามีการมีงานก็เอาลาบเลือดไปแล้ว ไม่งั้นก็ซกเล็กไปแล้ว จุกแก้วไปแล้ว ชอบอย่างนั้น กลุ่มนี้เวลาตายปั๊บ เป็นเปรตลงนรกทันทีไอ้เป็นลงนรกทันที พอออกจากนรกมาก็เป็นเปรต หิวโหยอย่างนั้น เวลามาเกิด ก็มาเกิดเป็นคนบ้าใบ้เสียแขนพิกลพิการ พูดไม่ได้หูหนวกตาบอดแข้งขาไม่สมประกอบอยู่หลายร้อยชาติ พวกนี้หนักนะ กรรมที่ทำลายพระพุทธศาสนานี่เป็นกรรมหนักที่สุด อย่าคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดานะลูกนะ ดังนั้นสมัยที่เราเป็นความฆราวาสเราจึงไม่กราบพระกลุ่มนี้ อย่างนั้นตั้งแต่ก้าวแรกก็บรรพชาไม่เคยพรากของเขียวขุดดินดาหญ้า ไม่เคยจับจ่ายใช้สอยเงินทอง พระอยู่ป่าอยู่เขาลูกเดียวนี่ อยู่อย่าง